สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่านะครับ วันนี้นะ ผมมีรถ สวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ บอกกันเลยว่าบรรยายด้วยคำพูดแทบไม่ไหวนะครับ เชิญชมเลยครับ รีวิว Honda CR-V นะครับผม เครื่อง 2.0 K20 นะครับ 4 Wheel เกียร์ออโต้ปี 05 นะครับ บอกเลยคันนี้สวยยังไงบ้าง เชิญชมเลยครับ คันนี้นะครับมาด้วยไฟหน้านะครับ ใส่กิ้งเลยครับผม กระจกมองมุมนะครับ มีให้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับกันชนหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ป้ายทะเบียนเลขสวยขนาดนี้เลยครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครับผม ด้านหน้าบอกเลยว่าสุดแล้วนะครับ เชิญชมด้านข้างเลยครับนี่ คันนี้นะครับ ลูกค้าเก่าก็ได้ไปอัปเกรดนะครับ เป็นล้อของ Honda Accord นะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางใหม่ๆนะครับ ปี 2024 นะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเป็นเครื่อง K20 VTEC นะครับ บอกเลยว่าสุดแน่นอน คันนี้ครับบันไดข้างมีให้นะครับ เดี๋ยวกรอบโครเมียมตรงนี้นะครับ เราใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สั่งอยู่ยังไม่ได้นะครับ คันนี้นะครับผมเหล็กหลังคานะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมบรรทุกสัมภาระนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัด พาครอบครัวไปได้ทั้งครอบครัวเลยครับกันศาสตร์มีให้จากโรงงานครับ ฟิล์มดำรอบคันเชิญชมเลยครับ คันนี้นะครับ สีเต็มเลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวเชิญชมเลยครับยางอะไหล่แฝงท้ายเรียบร้อยครับผม นี่ไฟท้ายยาวๆนะครับ ไม่มีแตกนะครับนี่ครับผม ด้านท้ายก็เปิดดูนะครับ โอ้โห บอกเลยสวยจริงๆนะ อันนี้แค่เซอร์ไพรส์ให้เฉยๆนะครับ อ่ะ ผมเชื่อว่าข้างนอกนะครับคันนี้สุดแล้ว เชิญชมภายในเลยครับโอ้โห ทุกท่าน ผมไม่เคยเจอ Honda CR-V ปี 05 คันไหนนะครับ ที่มันสวยสดขนาดนี้ครับ เบาะหนังตึงๆ แน่น ๆ นะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้ครับผม คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 230,000 กว่ากิโลนะครับ หน้าจอมีให้นะครับ ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ฝ้านะครับ นี่ บอกได้เลยว่าใสกิ้งนะครับ และก็คันนี้ได้แอร์แบ็กซ้ายฝาด้วยนะครับ บอกเลยเบาะไม่มีขาดรถสวยจริงๆนะครับคันนี้ 100% เลย ขออนุญาตนะครับ พาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับโอ้โห บอกเลยว่าเปิดห้องเครื่องนะครับ ทุกคนจะว้าวมาก เพราะรถคันนี้สวยมากๆนะครับ นี่นะครับ ผมไม่อยากจะบอกนะครับ รถคันนี้นะ แค่เฉพาะเครื่องยนต์ก็คุ้มแล้วนะครับ ได้เป็นเครื่อง K20 VTEC นะครับ แล้วก็ขับเครื่อง4ล้อด้วยคันนี้นะครับ นี่ครับคานเดิมโรงงานนะครับ มี L มี R สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับน็อตไม่มีขยับครับ บอกได้เลยรถคันนี้เดิมๆทั้งหน้าตาทั้งหลังนะครับ 100% เลย เพราะที่ภูมิคัดแต่รถสวยๆมาให้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เชิญชมเสียงเครื่องเลยครับผมไป โอ้โห นี่ทุกท่านนะครับเชิญฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องแบบนิ่งแห้งนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้สุดมากๆนะครับผมบอกเลยว่า ตัวรถก็สุดทั้งตลาดแล้วนะครับและก็ราคาบอกเลยว่าสุดแน่นอนขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วไปฟังเสียงราคาเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า CRV นะครับ ปี 05 เครื่อง 2.0 K20 นะครับขับเครื่อง4ล้อ 4 วินนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับภาษีขาด 69 ปีหน้านะครับ ขอเสนอราคาขายแค่ 129,000 บาทย้ำ 129,000 บาทนะครับใครรีบนะครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ Line TikTok Facebook หรือทาง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับภูมิรถสวยนะครับต้องกราบลาไปด้วยรถสวยๆคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับ